อาบน้ำลูกอาบน้ำอาบน้ำ สบาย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  เปิดอันนั้นให้หน่อยคลินิกอะเอออาบน้ำลูกอาบน้ำ เอออาบน้ำลูกอาบน้ำ โอ้โห แปดปีได้อาบน้ำแล้วเว้ย เย็นเย็นสบาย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  สบายมากเลยลูกสบายมากเลยลูก สบาย
ยอมคนเดียวนะเนี่ย คนอื่นไม่ขับเลย
เออสบายลูกสบาย
เป็นสิบปีแล้วมั้งเนี่ย
สิบปีที่ไม่ได้อาบน้ำลูก
เย็นสบายใช่ไหมล่ะ
อ่ะ สบายใช่ไหม
<laughs> ยองพันลูกเลยว่ะ <laughs> ตลกว่ะ
ไปอาบน้ำลูก เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยว อาบน้ำก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ยูหาอะไรมาให้ตักหน่อย หาอะไรมาให้ตักหน่อยสิ เป็นขันเป็นอะไร อาบน้ำลูกอาบน้ำถุงเท้าแม่เปียกหมดเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้มต้มต้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา ล้างหน้าก่อนล้างหน้าก่อน เอ้ยสบายสบาย เอาขึ้นได้
อู้เห็บตัวเบลอเราออกมาเนี่ยนั่นนะ
ไอ้
ยิบยิบเห็ดออกเลยนั่นนะ
อุ้ย เอาลงมา อาบน้ำลูกโอ้โห
เออสะบัด <laughs> สะบัดได้เห็บกระเด็นออก
ใส่กูเต็มเลย เห็นไหมสบายถ่ายรูปมัน ลูกนี้รออาบแม่งทุกวัน